เดี๋ยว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 
อะไรอะอะไร
มันเล่นเพราะดีว่ะ
ร้องด้วยสิพ่อโอ้โห
เพราะกับร้องอีกอ่ะ
ร้องด้วยสิเขาก็ขึ้นให้แล้ว
กูไม่มีมอนิเตอร์ดูกูจำเนื้อไม่ได้
เมื่อมองฟ้าคืนนี้แสงดาวเรียงรายสวย
เดี๋ยวตัวเองไปก่อนนะ
ดังใจฉัน
แสง แวว
ส่องมา จานจานจาน โทษโทษครับจานครับโทษโทษโทษคนดูด้วยครับโทษครับ พ่อลงไปไปไป
ธรรมดาเนี่ยมันต้องมีมอนิเตอร์นี่วงใครล่ะ
วงเทวัน
ทำไมไม่ลงทุนวะมอนิเตอร์
ดนตรีสดใครมาดูเนื้อกันหน้าเวทีเลยปะโถ
มี เขามีตรงนี้สี่เหลี่ยมแบบจอทีวีเนี่ย
อันนั้นมันคาราโอเกะแต่นี่มันวงสด
แล้วเกิดคนอื่นเขาร้องไม่ได้ใช่ไหม
จะ ใช่ค่ะ ไอ้นี่ก็นึกจะตอบก็ตอบ สนุกสนุกสักเพลงดีกว่าครับ
ครับให้ให้ให้ลูกชายร้องดีกว่า
มีคนอยากเต้นไหมนะบางแต่เมื่อกี้พี่พี่กุ้งบอกนะถ้าใครออกมาเต้นมีรางวัลให้
ดีไหม
อ่าเดี๋ยวออกมาเต้นด้วยนะ
คนใส่หมวกเมื่อกี้ออกมาเต้นแล้วใช่ไหมฮะ
แฟนคลับตับแข็ง
โอ้ แดงทั้งวันเลยเนี่ยเรา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
สนุกสนุกสักเพลงดีกว่าครับพี่
หน้าแดงด้วย หมวกนี่น่าไปอยู่กับออสโฟเอสนะ
วันนี้มีลำวงด้วยไงวันนี้มีลำวง
เออเออ
อ่ะสนุกสนุกสักเพลง
มาเลยครับ ว้าว ว้าว
พ่อจ๋าแม่จ๋าออกมาเต้นได้เลยจ้า มาแล้วมาแล้ว วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคือเมียมัน เพื่อนมันก็บอกไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตกตกตกแกจะกิมคือจิ้งจกส่วนตกโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือตกโตจะกิมคือจิ้งจกส่วนตกโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือตกโต ลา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  จู่ๆมันก็หันมายิ้มและบอกว่ามีจักกิมกับตโตอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนน่ะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตกตกตกแกจะกินคือจิ้งจกส่วนตกโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือตกโตจะกินคือจิ้งจกส่วนตกโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือตกโต กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไมก็เลยหลับไปจนถึงเช้าเลย เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ขำได้ไปขึ้นดอยได้ไปไหว้พระได้รู้คำนึงเลยนะรู้มาตั้งสองคำ ได้ไปแล้วนั้นไอ้ที่ว่าสองคำคือจะกินตกโตจะกินคือจิ้งจกส่วนตกโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือโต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 คือตุ๊กแกโตโตคือจิ้งจกถูกแล้ว คือตุ๊กแกคือโตโตจะกินคือจิ้งจกส่วนโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือโตโตจะกินคือจิ้งจกส่วนโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่คือตุ๊กแกคือโตโต ลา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  ขอบคุณมากครับผม
พ่อ
สำหรับเสียง
พ่อพ่อเข้าช่วงไหน
แต่ จบแล้ว
ฮะ
จบแล้ว ลงได้แล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาขึ้นต่อ
ไม่กูรอกุ้งสุธิราชคนเดียว
พี่กุ้งเหรอ
ที่นานเหลือเกินวะ
ไม่แต่งตัวแต่งตัว
อ๋อ
แต่งตัวเดี๋ยวนี้ใช่ไม่โชว์ไม่โชว์
พบกับนักร้องท่านต่อไป
ใครครับผมท่านต่อไป ชื่ออะไรนะฮะ พูดได้เลยพี่พูดได้เลย
ศิลปินท่านต่อไปนะครับ
ครับผม
พระเอกที่มีน้ำใจนะครับน้องไนท์เฉลิมเกียรติครับ
เสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ